สวัสดียามบ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าระบบไฟเลี้ยงโซลินอยด์วาล์วของ รถ toyota vellfire นะฮะ ผม นำมาให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ย ก็จะไปคุยถึงรายละเอียดกัน นะคะเรื่องปัญหาต่างๆของ toyota vellfire นะฮะ มาดูกันสักนิดหนึ่งว่า กระแสไฟฟ้าที่เปิดสวิตช์ AC เข้าไปเลี้ยง ตัว Solenoid Valve Compressor เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ สวัสดีครับช่างแขกครับนะ ช่างแขกนี่ก็เป็นเพื่อนช่างรุ่นแรกแรกๆที่อยู่นวลจันทร์นะซอยนวลจันทร์อยู่ซอยเดียวกับอาจารย์อ้วน ครับเดี๋ยวผมมาซูมให้ดูกันก่อนนะ ผมให้ดูตรงโน้น เดี๋ยวผมซูมให้ดูว่า ไฟมันกี่โวลต์ นะ <coughs> มันจะสะท้อนนะฮะระหว่างกล้องของโทรศัพท์ กับ LED นะครับตัวเลขนั้น ก็ 12.1 12.3 12.9 เอาเข้ามา12 โวลต์แล้วกันเนาะ ไอ้นั้นวัดโวลต์ของ test lamp เดี๋ยวผมจะ on off AC ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ซูมนี่ก่อน นี่สวิตช์ AC เดี๋ยวผมจะ off ดูนะฮะจะ on off ให้ดูเลย ครับนะเดี๋ยวไปดูกันตรงโน้น อีกรอบหนึ่ง ผมจะปิดก่อนนะฮะผมจะปิดดูซิว่า กระแสไฟฟ้าสวัสดีครับช่างเขตไดนาโมแอร์แบตเตอรี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ยช่างเขต นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนผมจะ off แล้วนะแล้วท่านดูนะ เดี๋ยวจะมีคำถาม ที่ช่วง 5 โมงเย็น ผมจะปิดสวิตช์ AC ละ off ฟืบไฟดับไปแล้ว แล้วผมเปิดใหม่ท่านลองสังเกตดูว่า กระแสไฟที่ไปเลี้ยงโซลินอยด์นั้นมันกี่โวลต์นะฮะผมจะเปิดแล้วนะครับดูดีๆ เปิดแล้ว จึงขึ้นมาตั้งแต่9โวลต์กว่า นะฮะแล้วก็มา10เห็นไหมครับ10โวลต์11โวลต์เห็นไหมไล่ลำดับมานะฮะ รถแต่ละรุ่นนั้นนะครับการ เปิด ตัวสวิตช์ AC ไปเนี่ยเห็นไหมครับมันก็เริ่ม12โวลต์แล้วเห็นไหมฮะ12 13มันก็จะไล่เรียงแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ12 โวลต์คอมเพรสเซอร์ทำงาน เป็นปกติมันจะสตาร์ทตั้งแต่9โวลต์ขึ้นมาใช่ไหมครับเท่าที่ท่านดูอยู่นะ เห็นไหมครับ นั่นคือผมลองไว้ให้วัดดูว่าเอ้ย จำนวนโวลต์ที่เข้าโซลินอยด์คอมเพรสเซอร์นะ เผื่อเพื่อนช่างที่อยู่ต่างจังหวัด นะจะซ่อมบำรุงอะไรต่างๆพวกนี้ การวัดพวกนี้เนี่ย วัดกระแสไฟฟ้านะฮะ จากตัวโซลินอยด์ท่านต้องใช้ เป็นดิจิตอลนะครับหรือตัวมัลติมิเตอร์ นะอย่าไปใช้หลอด ธรรมดาวัดบวกลบไม่ได้นะครับ มันจะย้อนเข้ามาที่หน้าปัดทันทีเลย มันเหมือนเป็นการลัดวงจร นะครับต้องระวังนะฮะบางคนบอกโอ้ยเกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ท่านต้องเข้าใจว่างานระบบไฟฟ้าของรถยนต์นั้นละเอียดอ่อนนะครับละเอียดอ่อนอ๋ออยู่สระบุรีครับ นะฮะ ผมจะปิด AC อีกหนึ่งครั้งเห็นไหมเหลือ 11 โวลต์ นะ12 โวลต์นะฮะ มันเป็นการสั่งจาก ตัว หน้าจอ นะฮะ ของแอร์ ผมจะปิดแล้วนะ ผมจะปิดปุ๊บดับไปแล้ว นะครับ นี่คือรวมถึงพวกคัมรี่นะครับ ที่ใช้โซลินอยด์วาล์วด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่า เปิดครั้งแรกนั้นมันออกมากี่โวลต์ท่านดูด้วยนะ ครับอย่าไปเข้าใจว่าแค่12โวลต์เท่านั้น อันนี้ปิดแล้วนะเดี๋ยวจะเปิดแล้วนะ เปิดแล้ว เห็นไหมครับ มันออกมาตั้งแต่9โวลต์กว่าๆ8โวลต์9โวลต์นะเห็นไหมครับ แล้วก็11 12พวกนี้ ใช้มัลติมิเตอร์นะหรือเนี่ย LED พวกนี้ มันช่วยได้มันจะไม่ลัดวงจร นะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนช่างบางท่าน ที่ยังไม่เข้าใจเรื่องระบบไฟฟ้ารายละเอียดของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อันตรายในการตรวจเช็คไม่ถูกต้องมีผลเสียหายได้ นะครับส่วนการถอดประกอบนั้น บางคนก็บอกว่า ต้องเอาไฟ 9 โวลต์ 12 โวลต์มา backup ก่อน นะจะได้ไม่ต้องเคลียร์โค้ดอะไรต่างๆพวกนี้ นะ ก็แล้วแต่สะดวกนะจริงๆแล้วของผมเนี่ย ผมเช็คระบบไฟ บนหน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆพวกนี้ นะ ติดครบไหมถ้าติดครบรายละเอียดระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยนะฮะ รอบเครื่องยนต์ระหว่างปิดและไม่ปิดเปิดแอร์และไม่เปิดแอร์อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะโหมดของฟอนต์ต่างๆทำงานเป็นปกติหรือไม่ เท่านั้นก็จบคุณถอดขั้วไว้ทิ้งไว้สักครู่แล้วคุณก็อาจจะเปิดคอมเพรสเซอร์นะ นี่นะครับเปิดแล้วตึงขึ้นมา เห็นไหม บางคนก็ไม่เข้าใจว่าเอ้ยทำไมถึงจะเป็น11โวลต์ทำไมถึง9โวลต์ทำไมถึงไม่12โวลต์เลยล่ะในเมื่อแบตเตอรี่มัน12โวลต์ใช่ไหมครับ นั่นคือเขายังไม่เข้าใจเรื่อง ระบบไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างนะครับก็เลยคิดว่าแบตเตอรี่นั้น12โวลต์ก็คิดว่ามันจ่าย12โวลต์ตลอดจริงๆไม่ใช่ นะครับ จริงๆแล้วขึ้นอยู่ที่ วิศวกรที่สร้างขึ้นมานะครับว่าการจะจ่ายไฟนั้นให้ได้กี่โวลต์กี่โวลต์ออกมา5ตั้งแต่5โวลต์3โวลต์สุดแล้วแต่ นะฮะมันได้หมดนะครับจะสั่ง control ด้วยกาวหรือบวกก็ได้หมดอ่ะมันทำได้ทั้งนั้น นะให้เข้าใจอ่ะมันต้องมีบวกก็ต้องมีลบนะครับส่วนเข้านะฮะ เดี๋ยวผมจะปิดอีกรอบนึงปิด หน้าจอนี้สัญญาณโทรศัพท์ไอ้นี่เลย นะเปิดนะท่านดู8โวลต์9โวลต์เห็นไหมครับ10โวลต์11โวลต์นะ เห็นไหม เนี่ยผมเลยอยากให้ เพื่อนช่างทุกท่าน <coughs> ถ้าเป็น LED ได้หมดนะครับถ้า LED นะเฮียตีนะครับได้หมดเลยถ้าเป็น LED <coughs> LED บอกโวลต์ก็โอเค นะครับ บอกโวลต์ด้วย แต่ test lamp ที่เขาขายทั่วๆไป ราคาก็คือติด นะฮะจิ้มก็ติดปกติอะไรเงี้ยแต่เราถ้าเราไม่รู้เรื่องโวลต์มันก็เราจะไม่รู้ว่ามันจ่ายออกมาเท่าไหร่ ได้ถ้าเป็นแสดงถึงแรงดันแรงเคลื่อนไฟฟ้าอย่างนี้ถือว่าได้หมดนะฮะ เนี่ยจึงขึ้นมาเอาอันนี้ 8.8 แล้วก็มา 9 กว่าเห็นไหม11 10เห็นไหม นะครับ เนี่ยครับ ใครก็ไม่รู้ไม่รับสายนะจ๊ะ กำลัง คุยกับเพื่อนช่างแล้วก็ผู้ใช้รถ นะครับ <coughs> เห็นไหมก็ลองดูนะฮะเพราะว่าใช้เข็มอะเข็มหมุดอะ ครับเข็มหมุดจิ้ม ตามข้อต่อเราจะได้แบบสายไฟจะได้ไม่เป็นรอยเป็นแผลอะไรต่างๆพวกนี้ใช้จิ้มเอาพยายามแล้วก็ดึงสายไฟเส้นเล็กหน่อยก็ได้วัดแค่ แรงเคลื่อนไฟฟ้าแรงดันไฟฟ้าพวกนี้ก็ถือว่า ได้แล้วไม่อะไรนะฮะ มันจะได้ไม่เป็นรอย ปลั๊กข้อต่อพวก ต่างๆ พวกนี้ซ็อกเก็ตต่างๆ เราก็ดู นะ เราอยากจะวัดอะไรเราก็จิ้มดึงสายออกมา ไม่ต้องไปอะไรมาก แต่ถ้าเกิดเราจะลอง solenoid test เลยเนี่ย ต้องให้ solenoid นั้นอิสระ ดึงปลั๊กออกไม่เกี่ยวข้องกับปลั๊ก ระบบไฟของรถยนต์นะครับ เราก็ใช้ดึงปลั๊กออกมาอิสระ แล้วก็หาปลั๊กเสียบไป test ไฟว่า solenoid นั้น ใช้ 12 โวลต์หรือ 5 โวลต์นะครับ แต่เนี้ยท่านลอง 12 โวลต์ได้เลย นะครับ ลอง 12 โวลต์ได้ โดยปกติแล้วเนี่ย solenoid เนี่ยมันจะใช้ไฟ 12 โวลต์แทบทั้งนั้นนะครับ แต่รถบางรุ่นใช้ 5 โวลต์ นะใช้ 12 โวลต์เดี๋ยว solenoid ไหม้ นะครับ เนี่ย ใช้ปกติเห็นไหมมันก็อยู่ 12 โวลต์แต่ต้องบอกว่า รถทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ เย็นได้อุณหภูมิต้องมีการตัดและต่อ นะครับ solenoid ก็เช่นกัน ถ้าตัว thermistor นะครับ หรือ พอตัดปุ๊บ มันก็ไม่จ่ายไฟหรือ มันไม่จ่ายไฟหรือ ground เข้าไป control solenoid นั่นเอง นะฮะเนี่ย 8.8 นะครับ 11 12 ทำงานเลย นะฮะ ก็ เปิดตั้งแต่ 8.8 โวลต์นะครับ ไม่ใช่เข้าไป 12 โวลต์เลย โอเค เดี๋ยวผม ขอตัวทานข้าว เพราะว่าเดี๋ยวช่วง5 โมงเย็นเราจะไปคุยกัน เรื่องระบบการทำงานระบบแอร์อะไรต่างๆ พวกนี้นะ ก็ เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมทั้งผู้ใช้รถและก็เพื่อนช่างทุกท่าน นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ